กระดิ่งกระดึงเราไปไหนแล้ววะ โทรศัพท์หาย
มาค่ะแม่จ๋า ไหมพรมสวมหัวนะคะ มาเร็วมาเร็ว
เอาของนะเข้ามา แกะเหมือนกัน
แอปเปิ้ลจากแอปเปิ้ลกันอีกแล้วนะคะลูกค้ามาเร็ว
เปิดยังพี่
เปิดแล้ว
ว้าว
โหเสียงแบบปุกปักปุกปัก
S W H บัก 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 โอ้โห ลูกค้า มารอชมกันค่ะ โอ้โห ดูสีดิ
เธอขอฉันถ่ายนี้แป๊บนึงได้ปะ
ถูกใจเป้เลย
สวยงามมาก จริงใจ
อุ้ย
จริงใจ
ทีนี้
คือพอเปิดออกมาแล้วแม่งเหมือนแบบเปิดผ้าอบเลยสีมันแบบสดวาวมาก
แต่ สดมาก
ทำให้มันแบบว่าห้ามแตกนะ
ไว้งั้นอย่าเพิ่งขยับอย่าเพิ่งขยับ
เอาสกอตเทปแปะเอา
เดี๋ยวหนูเอาน้ำลายแปะ
ได้เหรอ
วัยนี้ก็ไม่น่าใช้น้ำลายเนาะ ตั้งสาวๆเรา standby มือเขาค่ะ
เขาจะเป็นรถ
งานอะไรคะ
ไหมพรมสวมหัวค่ะ
ไหมพรมสวมหัวค่ะทำเสียงเหมือนพี่เปิ้ล
ถ้าทำเสียงปกติมันจะไม่ได้
ไม่ปกติเป็นแบบนี้เลยเสียงปกติ
โอ้ยเธอหน้าหลังเลย
ลูกค้า
ทะลุ
โอ้โห
ไปสิ
หวานมาก
ไปสิ
วันเจี๊ยบ
ไปสิใส่อุ้ยเธอ
บอกแล้วว่าใส่เจี๊ยบน่ารัก
อุ้ยเธอ
สวยจริงแม่
อุ้ยดูดิ
เอาสิ อุ้ยเธอไปโอ้ไป
คุณนายมุกเยอะมาสิ โอ้
ไป
ยทำเสียงเหมือนพี่เปิ้ลกัน
ไปค่ะไปค่ะแม่ไป
อุ้ยสวยจริงลูกค้า
แม่หนูเป็นคุณนายมุกเยอะอะแบบ
พาราคือจึง
น่ารักมาก
ว้ายแม่เสือสาว
เสือเขียวเหนียวซับนะแม่นะ
คือเสียงก็ไม่ได้นะเว้ยแต่แบบว่าใจรักมากตอนนี้
อุ้ยน่ารักมากอะแม่
สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าด้วยนะคะ
อันนี้คือแบบสวมหัวเนาะ
อันนี้ ใช่ตอนนี้เรากำลังเปิด SWH นะคะ
สวมหัวล้วนนะคะแม่
ลูกค้าน้อง Apple อุ้ยลูกค้าสวยสวยมาก
สีสวยมาก
สดมาก
ไหนดู
ดูดิ แล้วก็ตูนชาม
สวยโมโหแล้วนะ
อันนี้
อุ้ยน่ารักอ่ะ
น่ารัก
ทำไมมันน่ารักอย่างเงี้ย
อุ้ย
สวยจริง
ก้อนเมฆก้อนใจ
สวยจริง สวยจังตัวนี้สวยมาก
ฉันชอบก้อนเมฆ ขี้เกียจกลับมาเก็บไปแบบนี้เลยนะ
ลูกค้า บอกเลยแบบคุ้ม ลายแบบ
อุ้ย
ทอมาแบบดีมากอะลูกค้า
อุ้ยเธอ
ดูดิ
แม่ต้องรีบก่อนหมดนะแม่นะ
ใช่แล้วเพราะว่า
ฉันชอบตัวนี้
มีไม่เยอะนะคะ
รหัสนี้คือหมดเร็วมาก
แม่น่ารัก
เอาแบบไปใส่แบบคุมไปโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยลูกค้า
ไปโรงเรียนเหรอ
ไปโรงเรียนค่ะ
มหาลัย
LSS เท่าไหร่คะ
LSS นะคะ ลูกค้าพาราอยู่ที่ 32 นะคะ ลูกค้าพาราอยู่ 32 ค่ะ ลูกนี้หนูเปิด RSWH นะคะ ลูกค้าป้าย แอปเปิ้ล เหมือนกันนะคะ พาราเหมือนกันเลย 32 ลูกรีวิวเหลือ 3 ถ้วนค่ะ ไปจ้า แม่
ดู
LSS รีบนะ หนูบอกเลยว่าโคตร
ดูดิ
น่ารักอ่ะอันนี้ก็น่ารัก
ฉ่ำ สวยมาก หวานมาก
น่ารักของเราแต่ละคนไม่เหมือนกันจริง
ใช่ เอาตรงๆคือหนูคุยกันแล้วจะเปิดไปใส่กัน
อ่ะ อ่ะ เออคือเปิดมาใส่กันเองแล้ว
รีบนะแม่
สวัสดีค่
จะเปิดไปใส่กันเอ
เร็วๆ
ะ
งแล้วนะ
ตอนนี้มาแล้วไปไหน
สวัสดีค่ะ
โซโซโซดูไหมพรม LSS ที่
ดู
นี่เลยป่ะนี่
น่ารักอุ้ยน่ารักมากอ่ะ ว่าทำไมมันน่ารักขนาดนี้แม่
มันสวยไปเราเปล่าวะ
เดี๋ยวนะ
นี่เจ้า ผ้ากลางให้ไม่ทันเลยมันสวยเกิน
จริงทุกตัวลูกค้าเนี่ย เห็นไหมว่าหนูไม่มีนี่นะ ดึงมาหมดอะอันไหนดึงได้ก็ดึง
เป็นไงแม่
เพราะเราโชว์กันทุกตัวอยู่แล้วค่ะลูกค้า
น่ารัก
พี่ปิดสวิตช์มันให้หนู นี่
จับมันไปต้มเดี๋ยวนี้
ต้มยำ
ดู
จับมันไปต้มเดี๋ยวนี้
อุ้ยดูน่ารักมาก
น้ำหนัก จำนวนตัวประมาณเท่าไหร่นะ
เท่าไหร่
70แม่โดยประมาณเทียบจากกระสอบ
70 อุ้ย
SWH
เก่านะแต่ว่าเดี๋ยวกระสอบนี้จะนับให้ใหม่ อีกรอบ
งานต่อไปจะเปิดอะไรคะ
ยืดขาวจ้ะ อุ้ยทำไมมันสวยจังวะ
SWH
เนี่ยคุณผู้ชายก็ใส่ได้พี่ผู้ชายก็ใส่ได้
ลูกค้าเดี๋ยวหนูดูให้อะหนูตาลาย
เห็นหมีไหมลูก
เห็นจ้า
นี่แม่ดูหมีค่ะศิลปะ
นี่โอ้โหดูลูกค้า โซจะรึงตึงตึงรึงตึงตึงมากอะ
NY
เขาไม่ได้หนามากนะแม่คือใส่ได้ ใส่ได้เลยอะใส่ได้จริงอ่ะ
อุ้ย
น่ารักจริง
ต้องออกลงทุกทีเลย
จำนวนตัวกระสอบเก่าประมาณ 70ค่ะ
ประมาณ 70ลูกค้าประมาณ 70เนาะ
ประมาณ 70 ตัวเนาะลูกค้า แต่ว่าอันเนี้ยเดี๋ยวหนูต้องบวกลบให้เดี๋ยวเราจะนับให้อีกทีตอนลงไลฟ์นะคะ ลูกค้าแจ้งทุกไลฟ์เลยนะคะว่าตัวนี้นะเป็น 40 กิโลนะคะ ลูกค้าแต่ว่า ความไหมพรมกางเกงยีนทุกอย่างอะลูกค้า
ขายทั้งกระสอบค่ะ
น้ำหนักอะได้ตามกระสอบแน่นอนค่ะ ลูกค้าแต่จำนวนตัวเดี๋ยวหนูนับให้อีกทีนะคะ เพราะว่าในแต่ละกระสอบจำนวนจะแตกต่างกัน เพราะว่ามีความหนาบางของผ้าแต่ละกระสอบแตกต่างกันนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะหลังจากที่หนูลงไลฟ์หนูก็จะ
เขียน 3,200 กี่ใบเลย
แจ้งกันอีกทีนะคะ ลูกค้าว่ามีจำนวนเท่าไหร่นะจ๊ะ
ไปสีฟ้าให้ปิ๊กด้วยนะพี่โส
อุ้ยนี่อะไรอะเขาเรียกอะไรเป็ดห่าน
น้อง หงค่ะหง
หงเหรอเจ๊หงเหรอนี่ไงค่ะเจ๊หงอยู่เลยเจ๊หงอยู่ในคลิปค่ะ
เจ๊หงอยู่นี่ลูกค้าค่ะ
นี่
ลูกนี้แม่รอกันเยอะอยู่เหมือนกันนะรหัสนี้
ลูกค้า เอาอย่าว่านะแม่โชว์ทุกตัวเพราะบอกเลยว่าสวยทุกตัวเหมือนกัน
สวย
นี่
ตัว ลูกค้าสวยมากอ่ะ
จริง
ทำไงอ่ะ
ทำไงเอาซื้อสิ
ฮะ
ซื้อได้ไหมล่ะ ขอร้อง
สวยทุกตัวนะ
สวยจริง
แม่ต้องรีบมาซื้อตอนนี้เพราะว่าเดี๋ยวใกล้หนาวไม่ไม่มีนะจ๊ะ
ใช่จะแล้วก็อาจจะแพงกว่านี้ด้วยเพราะว่า
เดี๋ยวจะหาของสวยๆยาก
จริง ช่วงเนี้ยคนเริ่มมาอุ๊ยอันนี้ผ้าดีมาก
เก็บได้เก็บ
เอาดมทำไม
เนี่ยสีนี้หวานมาก
เขาไม่เห็นเธอเธอไปไกล
สีแบบ
อุ๊ยเออน่ารัก
เขาไม่เห็น
น่ารักตัวนี้
เอานี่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 
น่ารักทุกตัวจริงๆเหอะ
ลายพื้นๆก็น่ารักลูกค้าพื้นๆแบบลายแบบกราฟิกกราฟิก
จริง
เท่าไหร่คะขออีกรอบ
ลูกค้าผ้าลายอยู่ที่32ค่ะลูกค้าลูกรีวิวเหลือ3ถ้วนรีบเก็บเลยค่ะ
น่ารัก
รีบเก็บรีบจัดเลยจ้ะ
สีฟ้า
ซักผ้าหายแล้ว
แม่
อยู่แถวไหน
คือ
ไม่มีหรอก
คะ
อะไรนะคะลูกค้า
อยู่แถวไหนคะ
หน้าร้านอยู่ที่พุทธมณฑลสาย1ซอย13นะคะลูกค้าหรือว่าปรับ map มาที่โกดังผ้าบางแวกบายเปิ้ลนะคะลูกค้าสวยมากน่ารักมากอ่ะ นี่โอ้โอ้โอ้งดงามแม่
น่ารัก
กระจกคือไม่เห็นเลย
อุ้ย น่ารักอ่ะ น้องหมี
พี่โอเห็นไหม สวัสดีค่ะลูกค้าพาราอยู่ที่32นะคะลูกค้าลูกรีวิวเหลือ3ถ้วนนะคะหน้าร้านอยู่ที่พุทธมณฑลสาย1ซอย13ค่ะสะดวกมาที่หน้าร้านได้เลยนะจ๊ะ
ลูกค้า
สองลูกลด 300นะคะ
ทักกดตรงนี้ได้เลยนะคะ
มีเลทส่งนะแม่นะ
Open Link เนาะ เห็นไหม คลิกไปตรงนี้ได้เลยนะคะ
ก็น่ารักด้วยเนาะดูดิ
ใช่น่ารัก
คลิกตรงนี้ได้เลยน่ารักสวยมาก
สวยด้วย
นี่ส่ง
สวยโง่
นี่ก็ยังลุ้นอยู่เลยว่าแบบอุ๊ยจะสวยไหมนะ
เธอแต่ว่าสีฉ่ำว้ายสตอ
น่ารักไม่น่ารักแม่
ใช่พี่เปิ้ลบอกว่าเธอสตอ
พิจารณาเอาเองเลยเพราะว่าเราโชว์ให้ดูทุกตัว
มียืดขาวไหมคะ
มีเดี๋ยวเปิดจากพี่รอเดอร์
มีแม่รอเลยรอเอฟเลยนะ
อุ้ย มินสกี้
น่ารักมาก
ลายทะลุ แม่ถ้าไปตีฟูนะรับรอง
ลายทะลุ ใช่เอาไปซักแล้วก็อบเครื่องอบอะลูกค้า
แม่ชอบอันเนี้ย
ฟูฟ่องละอองฟิว
สปอร์ตสปอร์ต
อะไรนะสปอร์ตสปอร์ตหนูเป็นสายหวานค่ะ
ดูน้องหมีค่ะ
เธอจะหมดแล้ว
จะหมดแล้ว วันนี้มีฮุสด้วย
แรงจะหมดแล้วจ้า
สายสาลูกค้าสาตัวนี้นะคะเป็นน้องแอปเปิลนะคะลูกค้ารหัส SWH นะคะเป็นเสื้อไหมพรมสวมหัวนะลูกค้า
เอ้า มาลายเฉย
มาลาย เออเนี่ยไปไหนอะ
ฉันชอบเลยตัวเนี้ย เข้าป่าจ้ะ
ประเทศ ที่เราจะไปต่างประเทศ นี่ลูกค้า SWH นะคะ
ไปไหนหรอ
พาราคือ32ลูกค้าลูกรีวิวนะคะลูกรีวิวเหลือเพียง3ถ้วนใครอยากได้รีบรีบเก็บรีบตำนะคะลูกค้าลูกรีวิวรีบเก็บรีบตำนะ นี่ลูกค้าสวยมาก สวยจริงสวยจึ้ง
บอสเอาหุ่นมาไว้ที่ร้าน
คือพาราคือดีขนาดนี้กับล็อตใหม่ของหนูนะคะ ลูกค้าล็อต8เพิ่งลงเลยใครอยากได้รีบเลยนะคะ ลูกค้ารีบเก็บรีบตามเพราะเดี๋ยวหน้าหนาวนะคะแม่ของหมดราคาแพงอันนี้ก็คือบอกเลยว่ามานั่งคัดแบบตอนนี้ไม่ได้แล้วนะแม่ตอนนี้คือเราได้คัดหัวหัวไปเลยนะ
มีงานผ่าหน้าไหมคะ
ผ่าหน้ามีค่ะลูกค้าจ๋านี้เลยค่ะลูกค้า
มีจ้ะมี เหมือนกัน
SWH ค่ะ
มีเสื้อสาวอวบป้ายฟ้าไหมคะ
มีจ้าเสื้อสาวอวบป้ายฟ้าก็มีพี่ดูดิ
นี่ ด้านนี้เลยนะคะ ลูกค้า ที่หนูใส่ก็ในกระสอบเหมือนกันนะคะ
หมุนกล้องให้ดู
ลูกค้า
พอดู
32เหลือ3ถ้วนใครรับแจ้งมาได้เลยค่ะ
ให้ดูสิ สวยมากอันนี้คือเอาแบบเอามาโชว์แค่บางส่วนใส่หุ่นเนาะในราวก็คือน่ารักหมดเลยลูกค้าผ้ามันสวยจริงๆแนะนำให้เอานะ จริงๆ SWH คือสวยมาก
น่ารักอ่ะน้องกวางอ่ะ
อ่ะไปเดี๋ยวเจอยืดขาวกันต่อกันในไลฟ์ถัดไปนะคะ